บทที่ สาม การเพิ่มขึ้นของสัตว์น้ำแข็ง เมื่อสมัยไพลสโตซีนก้าวหน้าไปความหนาวเย็นก็กลายเป็นองค์ประกอบที่ปรากฏอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งในภูมิประเทศธารน้ำแข็งยัดงอคงรุกคืบต่อไปโดยปกคลุมผืนดินนออันกว้างใหญ่ด้วยผ้าห่มน้ำแข็งงอและทิ้งร่องรอยของหุบเขาแกะลักและจานไว้ตามหลังแมมมอธยักษ์ใหญ่แห่งยุคน้ำแข็งได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับตัวขนหนาทึบและชั้นไขมันช่วยปกป้องพวกเขาจากฤดูหนาวอันโหดร้ายและเขี้ยวขนาดมหึมาของพวกมันช่วยให้พวกมันขุดพืชพันธุ์ที่อยู่ใต้หิมะได้ ในดินแดนน้ำแข็งเหล่านี้ป่าไม้ได้ลดถอยลงเหลือทุ่งทุนราอันกว้างใหญ่ไว้เบื้องหลังในสถานที่เหล่านี้ฝูงวัวกระทิงขนยาวออกค้นหาอาหารอย่างสิ้นหวังโดยตระเวนไปตามหิมะเพื่อไปยังหญ้าที่ถูกฝังไว้กวางเรนเดียร์พร้อมเขากวางอันสง่างามออกเดินทางตามหาไลเคนและมอสตาหิมะการแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรทวีความรุนแรงขึ้นและผู้ล่าก็ซุ่มซ่อนอย่างอดทนเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมที่จะโจมตี น้ำแข็งครองฉากในภาคเหนือธารน้ำแข็งทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตาและอากาศที่เย็นเยือกก็บาดเหมือนมีดในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งและหิมะโฮโมอีเร็กตัสได้พัฒนาเพื่อความอยู่รอดพวกเขาใช้เครื่องมือหินและกระดูกเพื่อล่าแมมมอธและวัวกระทิงและสร้างที่พักชั่วคราวเพื่อป้องกันตนเองจากความหนาวเย็นจัด แม้จะมีสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยแต่ชีวิตก็ยังเจริญรุ่งเรืองในภูมิประเทศที่หนาวเย็นแห่งนี้ภูมิภาคอาร์กติกและกึ่งอาร์กติกเต็มไปด้วยนกอพยพที่เข้ามาค้นหาอาหารและแหล่งทำรังในผืนน้ำที่เย็นเยือกแมวน้ำและสิงโตทะเลรวมตัวกันบนชายฝั่งเพื่อให้กำเนิดลูกๆโดยใช้ประโยชน์จากสภาพทางทะเลท่ามกลางหิมะและน้ำแข็ง เสือเขี้ยวดาบที่มีเขี้ยวแหลมคมและลำตัวมีล่ำสันเป็นสัตว์นักล่าชั้นยอดของโลกน้ำแข็งแห่งนี้พวกเขาซุ่มซ่อนอยู่ในความมืดรอเหยื่ออยู่ท่ามกลางพุ่มไม้ทุนราหรือซุ่มโจมตีพวกเขาในช่องแคบบอระหว่างจานการล่าสัตว์เป็นความท้าทายอย่างต่อเนื่องและเป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดทุกวันในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยนี้ ไพลสโตซีนเป็นช่วงเวลาแห่งความแตกต่างแม้ว่าน้ำแข็งและหิมะจะปกคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือสุดแต่ชีวิตก็ยังคงดำรงอยู่ในภูมิประเทศที่ท้าทายอุปสรรคสัตว์น้ำแข็งมีวิวัฒนาการเพื่อให้เจริญเติบโตท่ามกลางยุคน้ำแข็งและโลกกำลังกลายเป็นฉากมหากาพย์ของการเอาชีวิตรอดและการปรับตัวการเพิ่มขึ้นของสัตว์น้ำแข็งนี้ถือเป็นบทประวัติศาสตร์ของยุคไพลสโตซีนที่ไม่อาจลืมได้ ในท้องฟ้าฤดูหนาวแสงเหนือสร้างภาพแสงเต้นรำที่งดงามตระการตาในโทนสีเขียวและสีม่วงโฮโมอีเร็กตัสซึ่งได้เรียนรู้ที่จะตีความสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเหล่านี้ได้ใช้แสงเหนือเป็นแนวทางในการอพยพย้ายถิ่นตามฤดูกาลและเพื่อทำเครื่องหมายเหตุการณ์สำคัญในปฏิทินยุคก่อนประวัติศาสตร์แม้ว่าอากาศจะหนาวจัดแต่ประชากรมนุษย์ยุคแรกๆเหล่านี้ก็สามารถก่อตั้งชุมชนชั่วคราวในทุ่งทุนราอากติกได้โดยแบ่งปันความรู้และเทคนิคการเอาตัวรอดที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ในพื้นที่ทางใต้สุดซึ่งน้ำแข็งไม่รุนแรงมากนักฝูงสัตว์กินพืชยังคงเดินขบวนต่อไปเพื่อค้นหาทุ่งหญ้าและแหล่งน้ำสัตว์นักล่าขนาดใหญ่เช่นเสือเขี้ยวดาบเดินตามรอยของมันโดยฉวยโอกาสใดๆก็ตามในการล่าสัตว์การล่าสัตว์ไม่ใช่เพียงการเอาชีวิตรอดแต่เป็นการต่อสู้ด้วยไหวพริบและไหวพริบ โดยมีผู้ล่าและเหยื่อในเกมวางแผนที่ดำเนินอยู่ตลอดเวลา ตามแนวชายฝั่งทะเลมีบทบาทสำคัญในการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดแมวน้ำและสิงโตทะเลดำดิ่งลงไปในน่านน้ำเย็นเพื่อค้นหาปลาและหมึกในขณะที่นกทะเลบินไปบนท้องฟ้าเพื่อค้นหาเหยื่อของพวกมันเองโฮโมอีเร็กตัสได้เรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลตกปลาในน้ำเย็นจัดและเก็บหอยบนชายฝั่งหิน ค่ำคืนในสมัยไพลสโตซีนถือเป็นความท้าทายในตัวเองอุณหภูมิลดลงถึงระดับสุดขีดและลมที่กัดกร่อนทำให้ความหนาวเย็นเด่นชัดขึ้นโฮโมอีเร็กตัสเข้าไปหลบภัยในกระท่อมชั่วคราวของพวกเขาที่ซึ่งพวกเขาแบ่งปันความอบอุ่นของกองไฟและเล่าเรื่องราวที่คงอยู่มาเป็นเวลาหลายพันรุ่นการเอาชีวิตรอดในโลกน้ำแข็งนี้ไม่เพียงต้องการความแข็งแกร่งทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยการถ่ายทอดความรู้และประเพณีที่จะช่วยให้ชุมชนเผชิญกับความท้าทายของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดยั้ง การเพิ่มขึ้นของสัตว์น้ำแข็งเป็นข้อพิสูจน์ถึงความดื้อรั้นและการปรับตัวของชีวิตในสมัยไพลสโตซีนท่ามกลางโลกที่เยือกแข็งสิ่งมีชีวิตต่างๆได้วิวัฒนาการมาและมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้เรียนรู้ที่จะเผชิญกับความยากลำบากซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ไม่อาจให้อภัยได้ไพลสโตซีนพร้อมกับการเพิ่มขึ้นของสัตว์น้ำแข็งได้รับการเปิดเผยว่าเป็นบทมหากาพย์ในประวัติศาสตร์ของโลกเต็มไปด้วยความท้าทายและชัยชนะท่ามกลางสภาวะสุดขั้วที่สุด